อยู่กับพี่ซิมมอนนะครับ เมื่อวานนะครับก็ได้มีการอัปเดตมานะครับ เกี่ยวกับโลกสี่นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกที เอาเน็ตเป็นอะไรเนี่ย คือใครที่ยังไม่ได้ไปโลกสี่นะครับ quest แรกนะครับ เดินมาตรงนี้เลย quest แรก กดไปที่ตัวตัวรูปมือนะครับ มันจะบอกว่าให้ทำอะไร quest แรกนั่นก็คือตีกล่องพวกนี้นะครับ จำนวนทั้งหมดสิบกล่อง เราจะกดคูณกันทำไม อ้าว กดคูณเงินทำไมเนี่ย quest แรกตีสิบกล่องนะครับ ตีตีตีไปจนครบสิบกล่อง พอผ่านเสร็จแล้ว ไม่แน่ใจนะครับ ให้มากดดูว่าได้ มันก็จะบอกอยู่นะครับว่าเราได้กี่กล่องแล้วนะครับ พอ quest ที่สอง quest ที่สองมันจะให้เก็บ มันจะให้เก็บถุงเงิน ซึ่ง ตัวนี้ดีมากเลย เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกที <laughs> มันจะให้เราตีกล่อง กล่องอะไรก็ได้นะครับ ให้มันได้ถุงเงิน เช่นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ไปตีให้ดู เอากล่องนี้ดีกว่า ปรับก็ให้ ปรับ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  ก็เอาอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ถือว่าไม่เห็นนะครับ ถือว่าไม่เห็นเมื่อกี้ เราก็จะตี ตีกล่องกล่องไหนก็ได้นะครับ ให้เก็บถุงเงินให้ครบ เอ่อ ห้าสิบถุงนะครับ quest ที่สอง ถ้าใครมี game pass ดูดถุงก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องวิ่งเก็บเอานะครับ เหมือนเดิม วิ่งเก็บ น้องๆสายฟรีอยู่แล้วแหละ พี่เชื่อ วิ่งเก็บเอานะครับ แต่นี่มันก็ตีแรงมากแหละ จะแตกแล้วแป๊บเดียว อาจจะคนบางคนอาจจะ damage น้อยนะครับ ก็จะไปตีพวกกล่อง สามพันห้าร้อย ก็จะได้ถุงเหมือนกันนะครับ แต่อดทนเอานะครับ อดทนเอา เพื่อที่จะไปโลกสี่ เดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบนึง พี่ก็เชื่อว่าน้องๆหลายคน รู้แล้วแหละว่า quest ต้องทำยังไง ทำยังไงถึงจะไปโลกสี่ได้นะครับ อันนี้แค่มาย้อนรีวิวนะครับ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำนะครับ เมื่อวานง่วงนอนก็เลยนอนก่อนนะครับ ไม่ได้รออัปเดตเลย ถ้าลงคลิปช้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีติดธุระติดงานติดนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ เห็นไหม ผมก็จะได้เยอะมาก ไวประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วไม่ต้องไปส่งนะครับ ไม่ต้องไปส่ง เสร็จแล้ว ห้าสิบถุง หรือเรานับเองก็ได้แล้วแต่ หรือไม่แน่ใจให้วิ่งกลับไปดูที่ประตูมิตินะครับ มา quest ที่สามนะครับ quest ที่สาม มันจะให้เราทำ เอ่อ dark นะครับ สามตัว ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้ว เอาเข้าแล้วจะผ่านเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องไปเอา ไปหาสัตว์นะครับ ซึ่งทำมาเป็นลุงนะครับ มันขั้นตอนนี้มันจะง่ายมากกว่านะครับ ดีกว่าไปรอห้าวันนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ นี่ พี่ได้เตรียมมาไว้แล้วแหละ แต่พี่ก็ได้ทำไปแล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้เอายัดยัดหกตัว มันก็จะเหลือสามสิบนาที มันก็จะใช้ลุง ตัวลุงนี่ประมาณ หก สามสิบแปด สิบแปดตัว ตัวลุงสิบแปดตัวนะครับ มันก็จะให้เราทำ dark สามตัว ทำ dark สามตัวเสร็จแล้วนะครับ จะไปเร็วๆเลย ปึ๊บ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 พอเราทำ dark เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่ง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 ไป ป๊าบเข้าให้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไม่มีอะไรเลย ทำมาให้มันดูดีเฉย แล้วก็ขึ้นไป น้องไม่ขึ้นอ่ะ เราก็จะไปโลกสี่กัน พอเรามาโลกสี่แล้ว ก็มาฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มพวกนี้ ค่าใช้เปิดประตูก็จะห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่น แปดหมื่น อะไรนี่แหละ จำไม่ได้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ฟาร์ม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  ตัวนี้น่าจะใช้ประมาณห้าแสนนะครับ เพื่อที่จะเปิดมากล่องใหญ่ กล่องใหญ่ก็อยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับ ประมาณห้าแสนนะครับ ก็ปล่อยให้มันตีไปก่อน ซึ่งถ้าใครอยากจะ damage แรงๆ แนะนำนะครับ ให้ไปทำ Enchant นะครับ ที่อยากได้เงินเยอะๆ ให้ไปทำ Enchant นะครับ นี่ Rainbow Coin B นะครับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เงิน Rainbow นะครับ มันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ ถุงก็ได้จะได้เยอะขึ้นนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ เงิน Rainbow พี่มี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ คือ เราก็จะมาเปิดตู้นี้ น้องๆหลายคนนะครับ อย่ากดลบ auto นะครับ rare Epic Legend นะครับ อย่าหาทำนะครับ เพราะว่า Legend ตอนนี้หายากมากเลยนะครับ ถ้าน้องๆสายปี น้องๆก็เอา rare rare หรือจะเปิดตู้ทองก็ได้ เปิดตู้ทอง เอา rare เอา rare ไปทำทอง เฮ้ย เอาทองไปทำลุง rare ลุง สามตัว ไม่สิ rare ลุงห้าตัว จะเท่ากับ epic ลุงหนึ่งตัว หรือ legend ทองหนึ่งตัวนะครับ epic ลุงสามตัว จะได้เป็น สามตัวหรือสี่ตัวนะครับ จะได้เป็น legend ลุงนะครับ แล้ว epic ได้ อะไรวะ พูดอะไรของกูวะ ไอ epic epic ลุง เออ ถูกแล้ว epic ลุง สามตัวจะได้ legend ลุง legend ทอง สามตัวจะได้เป็น legend ลุงนะครับ rainbow นั่นแหละ เออ ซึ่ง damage ก็จะประประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ ห้าจุดแปดห้า ที นะครับ ไอ้ ห้าจุดเก้า นี่คือกดมาจากร้านค้าดำ ร้านค้าเขียวนะครับ ตัวนี้ก็กดมาจากร้านค้านะครับ แต่ไม่ได้กดมาหรอก ปล้นมา ปล้น ปล้นมาจากไอ้น้องริวมานะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนการฟิลอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แหม คลิปนี้ก็ได้เวลาพอพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า เย้